สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ เวลาตีสาม ราโยบาเยกาโนจะพบกับอัลเมเรีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลาเที่ยงคืนครึ่งเวโรนาจะพบกับลาซิโอ และเวลาตีสองสี่สิบห้ามอนซาจะพบกับซามโดเรีย ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลาตีสองปาติโมเนเซ่จะพบกับปากอนเฟเรล่าและเวลาตีสี่สิบห้านาทีลีโออาฟจะพบสปอร์ติ้งลิสบอน โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอุมรานีเยสปอร์จะพบอาดานาเดมิสปอร์เวลาเที่ยงคืนกิลินซันสปอร์จะพบเคซิลิสปอร์และเฟเนบาเช่จะพบคอนยาสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สามสิบ เวลาตีสามแบล็กเบิร์นโรเวอร์จะพบกับวีแกน และโปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลีกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก เวลาตีสามปูกอสจะพบกับลาสพามานะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ